ขอแนะนำเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์แบบเข็น แบบที่ 1 ถังบน แบบที่ 2 ถังข้าง ฝาครอบแบบใสเห็นปริมาณเมล็ดพันธุ์ชัด จำนวนปากหยอดเมล็ด 8 ปาก และแบบถังข้างยังมีรุ่นจำนวนปากหยอดเมล็ด 12 ปากอีก 1 รุ่น ใช้งานสะดวกเหมือนกันทั้ง 2 แบบ และแบบที่ 3 ถังคู่ที่สามารถหยอดทั้งปุ๋ยและเมล็ดพันธุ์ได้พร้อมกัน จำนวนปากหยอดเมล็ด 14 ปาก ช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากขึ้น เครื่องหยอดทั้ง 3 แบบแถมฟรีล้อกำหนดขนาดเมล็ดพันธุ์